ที่นี่สถานีกันตัง
สุดเส้นทางรถไฟสายอันดามัน
ส่วนประวัติความเป็นมาของสถานีรถไฟกันตังนะคะ สถานีรถไฟกันตังเนี่ยก็เปิดใช้งานอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายน พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ค่ะ ในอดีตนะคะ ใช้เป็นที่รับส่งสินค้ากับต่างประเทศ ทั้งสิงคโปร์ มาเลเซีย และอินโดนีเซียค่ะ มีรางรถไฟต่อไปเป็นระยะทางยาวประมาณ ห้าร้อย เมตรค่ะ จนถึงท่าเทียบเรือกันตังนะคะ ตัวสถานีรถไฟกันตังนะคะ ก็จะเป็นอาคารไม้ชั้นเดียวทรงปั้นหยาค่ะ ด้านหน้าของอาคารนะคะ ก็จะมีมุกยื่น มีการตกแต่งประดับมุมเสาด้วยลวดลายไม้ฉลุนะคะ ทาด้วยสีเหลืองมัสตาร์ดนะคะ สลับกับสีน้ำตาล คงเอกลักษณ์ดั้งเดิมตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ หก ค่ะ และปัจจุบันนะคะ ก็ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานโดยกรมศิลปากรแล้วค่ะ
Okay.
เดิมทีที่นี่เป็นสถานีรถไฟตรังนะคะ แต่เมื่อเกิดการย้ายเมืองตรังไปอยู่ที่ตำบลทับเที่ยง ที่นี่เลยใช้ชื่อว่าสถานีรถไฟกันตัง ส่วนที่ตำบลทับเที่ยง ดังคลิปที่แล้วก็คือสถานีตรังในปัจจุบันค่ะ และนี่ก็เป็นภาพมุมสูงของย่านสถานีรถไฟกันตัง สุดเส้นทางรถไฟสายอันดามัน จะเห็นทั้งแท้งน้ำ วงเวียนกลับรถ ตัวอาคารสถานีที่เก่าแก่ตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หกเลยค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปเดินสำรวจบริเวณรอบๆสถานีรถไฟกันตังกันต่อเลยค่ะ ป้ายนี้ก็จะเป็นจุดเช็คอินถ่ายรูปสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ และก็มีรถจักรไอน้ำจำลองขนาดเล็กอยู่ด้วยค่ะ และนี่ก็จะเป็นหัวใจ สีแดงจุดเช็คอินถ่ายรูปอีกหนึ่งจุดค่ะ และตรงนู้นนะคะ บริเวณแท้งน้ำก็จะเป็นจุดสิ้นสุดปลายรางค่ะ และจุดสิ้นสุดปลายรางของทางรถไฟสายอันดามัน ก็จะอยู่ประมาณกมที่ แปดร้อยห้าสิบ กว่าๆค่ะ ถังน้ำนี้ก็มีอายุเก่าแก่นะคะ ตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยห้าสิบหก อ่า ก็มีอายุกว่า หนึ่งร้อยสิบ ปีมาแล้วค่ะทุกคน
ทุกคนคะและตรงข้ามสถานีรถไฟกันตังนะคะ ก็จะมีบ่อน้ำรถไฟค่ะพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบหกค่ะทุกคน นี่ก็ลองไปดูสิครับ นี่ค่ะทุกคน ด้านล่างก็จะมีน้ำนะคะ
ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูตัวอาคารสถานีกันต่อเลยค่ะ นี่ก็เป็นแผนที่ทางรถไฟในย่านสถานีกันตังนะคะ ปัจจุบันมีขบวนรถหลักๆเนี่ยเข้ามาเพียงหนึ่งขบวนนะคะ คือรถเร็วขบวนที่ หนึ่งหกเจ็ด กรุงเทพอภิวัฒน์กันตัง และเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ ก็ได้ทดลองเปิดขบวนรถท่องเที่ยวอีกหนึ่งขบวนค่ะ คือขบวนที่ เก้าหนึ่งสาม เก้าหนึ่งสี่ นครศรีธรรมราช กันตัง กันตัง นครศรีธรรมราช แหม่เสียดาย เรามาถ่ายไม่ถูกวันนะคะ เลยไม่มีภาพมาให้ชมกัน งั้นดูสถานีโล่งๆกันไปก่อนนะคะ ภายในสถานีนะคะ ก็จะมีของเก่าแก่เยอะแยะมากมายเลยค่ะ เพื่อไว้ให้นักท่องเที่ยวได้มาชื่นชมและถ่ายรูปกันค่ะ
กรุงเทพหนึ่งไมล์ครับ
เดี๋ยวเราไปฝั่งตรงข้ามสถานีนะคะ ไปดูรถไฟเก่าๆที่จอดอยู่กันค่ะ
ด้านหลังนี่ก็เป็นหัวรถจักรเฮนเชลนะครับ นี่
นี่ก็เป็นรถจักรเฮนเชลหมายเลข สามศูนย์สองหก ค่ะ รุ่นนี้นะคะมีทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด คันค่ะ ตั้งแต่หมายเลข สามศูนย์ศูนย์หนึ่ง ถึง สามศูนย์สองเจ็ด ผลิตจากประเทศเยอรมนีนำเข้ามาใช้งานนะคะ ในปีพศ สองพันห้าร้อยเจ็ด และ สองพันห้าร้อยแปด คันนี้นะคะก็นำเข้ามาใช้งานในปีพศ สองพันห้าร้อยแปด ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นรถ เจ อาร์ West คิฮะ ห้าแปด จากประเทศญี่ปุ่น หลังจากเลิกใช้งานแล้วนะคะ ก็ได้นำมาดัดแปลงเป็นห้องสมุดรถไฟเฉลิมพระเกียรติค่ะ มีทั้งหัวรถจักรและตู้รถโดยสาร ทาด้วยสีชมพู ตัดด้วยสีม่วง แหม่เป็นริ้วขบวนที่สวยงามมากๆเลยนะคะ ถัดมาใกล้ๆเลยนะคะ ก็จะเป็นวงเวียนกับรถค่ะ และก็มีรถจักรไอน้ำจำลองหมายเลข ห้าแปด จอดโชว์ไว้ให้ได้ถ่ายรูปกันด้วยนะคะ แหม่น่าจะนำหัวรถจักรไอน้ำจริงๆเนี่ยมาไว้ที่วงเวียนกลับรถแห่งนี้นะคะ จะได้ดูมีมนต์ขลังและสร้างความวินเทจให้กับสถานีกันตังด้วยค่ะ โดยภาพรวมแล้วนะคะ สถานียังคงรักษาเอกลักษณ์ดั้งเดิมตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ หก ไว้เป็นอย่างดีค่ะ เป็นผลทำให้ได้รับการประกาศขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของจังหวัดตรัง โดยกรมศิลปากรตั้งแต่พศ สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ค่ะ และสำหรับการพามาที่สถานีรถไฟกันตัง ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ